ก็วันนี้เป็นการประชุมครมนะครับวันนี้ก็เป็นการรับรองใหม่และก็มีสองสามท่านที่จะรับการแต่งตั้งเข้ามาใหม่สถาปนเรียบร้อยแล้วทำงานเธอเอาขาลุกไม่ได้เหรอข่อยห้างกัาจันเนี่ยเอาขาลุกแล้วไหมเธอเธอขาเธอเท้า,าเธออ่ ก็วันนี้ก็มีการประชุมมีหลายเรื่องนะครับพขได้รับการพิจารณาหลายวาระด้วยกันจะเห็นว่าใช้เวลานานขูดวันนี้มีการทรืทในหลักการสําคัญในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ระบับทำได้นีคือโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลบ้างเนื้อหาทางดูโหคพื้นฐานบ้างอะไรเหล่านี้เขาทํามาเยอะแล้วแต่สิ่งที่เราต้องทําก็คือเราจะหารายได้จากสิ่งนี้ได้อย่างไรว่าหาวิธีการให้คนเข้าถึงประโยชน์และไปขยายให้เกิดทาให้เกิดเสฐีิจต่อเนื่องขึ้นมานะครับไม่ว่าจะภาคการเกษตร ไม่ว่าจะการการค้าการทุรรต่างก็ต่ำนะแล้ววันนี้เราก็พูดถึงอนาะคตของเราวันนี้ก็มีการพิจารณาถึงในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของออสถาบนการเงินนะซึ่งก็เป็นการพิจารณาตามหลักการนะเราก็ต้องเอาความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับโดยเพาะช่วงโควิดเนี่ยนะช่วงที่มีสงครามการค้าด้วยด้วยความควาแย่งในโลกว่สูงเราต้องหาทางวันนี้เราปับหมุดแล้วว่า ตั้งแต่ปีนี้ปีหน้าเป็นต้นไปโดยเฉพาะอย่างในแผนของสภาพัฒน์แผนที่สเนี่ยต้องกำหนดตรงนี้ไปว่าปากบุตร13เรื่องนะที่สําคัญที่ตอนนี้นะที่เราต้องดำเนินการโดยเฉพาะอย่างในเรื่องของเรื่องแรกคือเศรษฐกิจกมูลค่าสูงแล้วก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยวันนี้เราก็มีทั้งอิ็กทรอนิกอัจฉริยะการบริการดิจิตอลประตูการค้าการลงทุนและโลจิสติกส์การแพทย์และสุขภาพพบวงจรฐานการผลิตจานยนต์ไฟฟ้าพวกไรขวาด้วยนะเราเน้นตรงนี้ แล้วการท่องเที่ยวที่เน้นคุณค่านะครับเกษตรและเกษตรแปลรูปมูลค่าสูงอันนี้คือกล่องในส่วนของกล่องเศรษฐกิจนะครับป็นมีต่อสิ่งแวดล้อมกล่องที่2ก็คือวิถีชีวิตที่ยั่งยืนก็ได้แก่การสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนสคมพา่องอ,งองวะตำ่ำลดเปลี่ยนสองจุดท่าลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติและการเป,ปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับอันนี้เราต้องจากภาคการผลิตและบริโภคที่ทําลายสิ่งแวดล้อมจะต้องไปสู่วิถีชีวิตที่มีความปลอดภัยนะครับ และยั่งยืนอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องจากโอกาสที่กระจุกตัวเข้าไปสู่โอกาสสำหรับทุกกลุ่มคนและทุกพื้นที่นะครับก็เช่นในเรื่องของเอสบีวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจสังคมให้มีการเจริญเติบโตอ,อย่างต่อนเนื่องและยั่งยืนพื้นที่และเมืองที่มีความเจริญทันสมัยน,น่าอยู่ความยากจนข้ามรุ่นลดลงและความคุ้มครองทางสังคมที่เพียงพอและเหมาะสมนะครับอีกด้านหนึ่งคือเรื่องปัจจัยสนับสนุนการพิชฌาประเทศก็คือการสร้าง ทราพยปกรวมนุษย์เพิ่มกำลังคนที่มีสมรรถนะสูงสมรรถนะสูงนะครับเพื่อตอบโจทย์พัฒนาประเทศจากภาคการศึกษาพอดีคนให้ตรงความต้องการของประเทศนะครับภาครัฐก็ต้องเข้มแข็งภาครัฐก็ต้องไปปรับไปสู่การใช้เทคโนโลยีการใช้ดิจิทัลหรือใช้โครงสร้างเหล่านี้มาดำเนินการนะครับลดคนนะครับใช้ให้การประกานอย่างรวดเร็วขึ้นนะครับโดยใช้เทคโนโลยีขึ้นมาอันนี้เราพิจารณาทั้งหมดนะครับก็จะมีระยะเปลี่ยนผ่าน ในส่วนตรงนี้เราก็ต้องแก้ปัญหาในเรื่องของกาลังคนที่มีทักษะต่ําของเราและภาครัฐที่ล้าสมัยเข้าไปสูกาลังคนและภาครัฐที่มีสมรรถนะสูงและอย่างนี้มันต้องปฏิรูปไปด้วยกันทั้งหมดอะปฏิรูปการเศรษฐกิจปฏิรูปกรารศึกษาปฏิรูปสังคมปฏิรูปกฎหมายทั้งหมดนะครับนี่คือประเทศของเราทุกประเทศก็เป็นอย่างนี้แหละนะถ้าทําทุกวันได้มันก็ไปได้ดีนะก็เรียนขั้นต้นเป็นเท่าน,นี้ก่อนนะครับเรื่องต่อไป มีหลายเรื่องอะนะแต่เอาเฉพาะที่จาเป็นก่อนเดี๋ยวที่เหลือก็ไปถามจากทางถนนแล้วกันเรื่องของวัคซีนวันนี้รัฐบาลก็โดยสบอค,คอก็อจะมาบริการนะให้เกิดความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นช่วยกระทรวงสาธารณสุขด้วยผมก็ให้กระทรวงการคลังนะองไทยไปร่วมกันทาแพลตฟอร์มในเรื่องของการที่จะเข้ามาสื่อร่วมในการฉีดวัคซีนกระจายไปถึงทุกจังหวัดนะเพราะเดิมเรามีการให้วัคซีนไปนะตามการพิจารณาของหลักการหนาทัศนคุณอภัอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่ ยังไม่ครบยังไม่ทั่วถึงแต่ทั้งนี้ก็เป็นไปตามวัคซีนที่มีในปัจจุบันนะครับทาง2ยี่ห้อแล้วในเดือนพฤษภามิถุนาจะเข้ามาเป็นจํานวนเป็นล้านโดสตอนนี้มันเข้ามาเป็นแสนโดสอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเตรียมตรงนี้เพราะฉะนั้นวันหน้าเนี่ยเมื่อเราออกตรงนี้ไปมันก็เหมือนกับเหมือนกับอะไรมาตรการคนละครึ่งเลยทั้งนั้นเนี่ยแจ้งเข้ามาพี่ปราสง์อยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหนแล้วก็ทางน้องเขจะนัดมาวัน,งน้งวันนี้มาฉีดแล้วกันนะก็ขอให้ติดตามตรงนั้นแต่ระวางนี้ก็จะมมมีีีีกกาาารฉดออออยย่่่่่งงตตเนืววัคซทูแแล้็บ กระจายไปแล้วในขณะนี้ในชั้นต้นนะครับก็ผมก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีเพื่อสอบพลอกกับการท่องเที่ยวโดวยเปิดในเดือนอะไรล่ะมิถุนากลกดายดีด้วยใช่ไหมที่ภูเก็ตนะตั้งแต่ตั้งแต่พฤษภาปะ่ะใช่ไหมต้องเตรียมการตรงนี้ไปก่อนไงเพราะว่าเราต้องแข่งขันรกรับต่างประเทศเหมือนกันนั้นประเด็นก็คือเราทำยังไงให้ปลอดภัยนะครับในส่วนในพื้นที่ภูเก็ตก็มีข้อเสนอมาว่าเอ๊ะทำไมจะไม่กักตัว ก็ถ้ามันฉีดวัคซีนมาครบสองเข็มอะไรหรือเข็มเดียวอะไรก็ไปพิจารณาการทีว่ามันมีผลแค่ไหนยังไงนะครับถ้าทําได้ก็ผมก็พร้อมที่จะจะดูแลตรงนี้แต่ข้อสําคัญก็คือว่าที่ผมบอกว่าเกาะภูเก็ตก็คือเกาะภูเก็ตภูเก็ตมันเป็นเกาะยาวๆใช่ไหมมีตอนบนตอนกลางตอนล่างใช่ไหมก็ถา้าสมมติเราจัดระเบียบได้เอาคนจะมาเที่ยวตอนบนก็มาข้อตอนบนก่อนอคนตรงกลางก็เข้ามาตรงกลางคือเข้าพร้อมกันอะบนกลางล่างเข้ามาพร้อมกันทั้งเกาะแหละ แต่มันต้องมีเวลาในการที่อยู่ในพื้นที่ทักเท่าไหร่นะมาจาเคลื่อนย้ายพื้นที่ตรงนี้ได้เท่าไหร่มีการมีแพลตฟอร์มต่างๆลงทะเบียนกันยังไงผมว่ามันต้องปลอดภัยกว่าที่จะทะเบียนทะปากันมั้งผมว่านะถ้ามันขยายกันเต็มทั้งเกาะทีเดียวแล้วไปมาทั้งเกาะมันก็กุ้นเหมือนกันนะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาจ้ะวันนี้ก็ขอเน้นย้ำในเรื่องของตลาดต่างๆด้วยนะผมก็ย้ำไปแล้วละว่าทุกตลาดเจ้าของตลาดต้องเป็นคนชอบตรงนี้เมื่ออยู่เป็นเจ้าของตลาดอยู่ก็ต้องเป็นจุดคัดกรอง มีตรวจอุณหภูมิตรวจใส่หน้ากากแล้าเกิดเข้าไปในตลาดทั้งคนขายคนซื้อแหละไม่งั้นก็รัฐบาลก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกเพราะรัฐบาลได้กาหนดนโยบายไปหมดแล้วนะมาตรการต่างๆต้องช่วยกันนะครับนะผมไม่โทษใครนะแต่ต้องช่วยกันไงนี่ถึงเวลาที่เราต้องช่วยกันนะครับทุกคนเรื่องของนิวสิบแปดถามมาเรื่องการคุ้มครองดูแลกลุ่มขับรถส่งอาหารวันนี้ก็ได้ได้ให้ทั้งกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะรับทราบตรงนี้ไปแล้วว่าจะทำยังไงช่วยเหลือเขายัางไงนะบางทีมันถูกแล้ว,ลวเปรียบใช่ไหม แตฟอร์มต่างประเทศบางแผดพร้อมไทยเองบ้างแล้วเรื่องของการที่ไปส่งอาหารแล้วเขาไม่รับพอไม่รับขึ้นมาก็ไอคนส่งต้องรับผิดชอบราคาอาหารเองไม่ได้นะผมว่าก็ขอบคุณนะอันนี้ผมก,ก,ก็ติดตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเรื่องการฝึกเรื่องใดการฝึกฝึกร่วมฝึกต่างๆก็ไปหาด้วอกันฝ่ายคงก็รับเรื่องไปพี่นานะคือมันก็เป็นความจําเป็นเหมือนกันอ่ะมันมีหลักการในเรื่องของการเขาเรียกอ่าไรการฝึกร่วมฝึกผสมต่างเรื่องของภูมิภาคเรื่องความมั่นคง นะก็ลองไปดูที่ว่ามันจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรนะครับรัฐบาลกับรับฟัง่งเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ลเข้าไทยผมก็ไม่ได้บบไม่ได้ถึงทารักเราตอนนี้หรอกเท่าที่มีในภาพนะก็อยากจะบอกว่าสื่อบางคนสื่อบางท่านก็เอาลูกดียออกมาแพร่จริงๆแล้วเนี่ยมีการเจรจารมีการพูดคุยหลายคนก็เข้ามามู่บ้านโน้นหมู่บ้านน,านี้เข้าเขามานาล่องมาก่อนพอมาเจอเราก็ชี้แจงแล้วก็ถามเขาว่ามันมีปัญหาอะไรในประเทศของเขาตรงในส่วนที่ท่านอยู่แต่วันนี้เขาบอกไม่มีอ่ะไม่มีก็กลับไปก่อนได้ไหมล่ะนะไม่ได้เอา ปืนผ่านหนาไม้ไปตี้เขาไล่เขาไว้เมื่อไหร่นะจับไม่จะเบอร์โวยพรให้กันดยทําไปนั่นคือมนุษยธรรมเลยนะเอาไว้สถานการณ์มันดูแรงขึ้นอะไรขึ้นแล้วก็เขาแก้ไปแล้วกันเรามีประสบการณ์นี้มาหลายปีแล้วนะมีศูนย์โรงพยาบาลตั้งกี่ศูนย์นะเก้าศูนย์บ้างสี่แสนกว่าคนเนะี่ยเป็นสิบยี่สิบปีวันนี้ก็เหลือเพียงแสนกว่าคนที่ต้องก็เดิมก็เคยสัญญาไว้จะเอากลับไงพอเดินมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่ก็ต้องหยุดไปอีกอะนะของใหม่ก็ต้องเตรียมงานให้พร้อมนะจ๊ะ เราต้องดูแลมนุุยธรรมไงนะประสบการณ์เราเยอะไนะเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงอะ่ะไม่มีการเราปากันไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าเขาลบๆกันอยู่จะพากันไปได้ไงถูกไหมถ้าไม่มีก็ก็กลับไปก่อนได้ไหมเนะเรื่องของการจัดซื้อจัดจา้างก็ไปดูแล้วกันนะมันเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามพรบจัดซื้อจัดจ้างถ้าผิดถูกตรงไหนก็ไปดูตรงนู้นนะื็ตอบไปแล้วพูดแล้วก็กลับมาใหม่ ก็ต้องไปไปฟ,ฟังนะในส่วนของการตรวจสอบอะไรทั้งโน้นนะเรื่องรถไฟฟ้าสายที่เขียวอันนี้ก็กําลังพิจารณาอยู่แล้วกันนะบางเรื่องมันก็เราก็รู้ถึงความเดือรอนของวัยชนเนนะครับดังนั้นบางก็จะทําให้ดีที่สุดนะโอเคนะมีเท่านั้นครับอะไร แล้วไงก็ผมทําไมผมจะต้องทำไมทำไมผมไม่ต้องพูดตรงนี้ล่ะมันเป็นเรื่องความมั่นคงแล้วจ้ะถ้าถึงเวลาผมก็ตัดใจเองนั่นแหละนะเราจะไปพูดเปล่าประกาศรับโน่นรับนี่มันมันมันใช่ไหมล่ะเธอใช่ไหมเข้ามาแล้วมันจะทําไงต่อไปเราก็เตรียมแผนนะเข้าจําเป็นก็เข้ามาเราก็ดูแลเขาแค่นั้นเองอย่าเปิดประเด็นเรื่องนี้ คือเราก็ต้องจําเป็นนะนะเพราะเป็นเขตแดนไทยใช่ไหมการจะเข้ามามันก็ต้องเข้ามาโดยถูกกฎหมายอะไรกันที่หนึ่งใช่ไหมแต่สถานการณ์การสรุปมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะมันถ้ามันเกิดภัยพิบัติมาเกิดเหมือนการบาดเจ็บล้มตายทางฝั่งโนู้นเขาก็อาจจะเข้ามาเราก็ต้องมาหาพนัการของเราไงผมเตรียมมาแล้วนี่เพื่ออะไรนะบอกเขาเพื่ออะไร้อะไรได้ละไม่ได้พักนั้นหรอกถ้ามันเดือดถ้าเดือดร้อนจริงทีใช่ไหมถ้ามีความเดือดร้อนจริงๆมีการสู้รบกันตรงล้นตรงนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเข้าใจไหม แต่ทางนี้ทั้งนั้นแล้วเราจะไปประกาศโรครามไปไอ้กยยินตีลักไปเข้ามามันไม่ใช่นะเราว่านะณววัันนนนนีีน้้้้เจจจาาหท่งคระะมีปฏิบั่อยางั้มมีหมดแล้วที่ฉันพูดเนี่ยฉันสั่งผู้บัญชาการฉันโบกไปสั่งกระทรวงกลาโหมไปสั่งตำรวจแห่งชาติไปสั่งตมไปสั่งจนไม่รู้สั่งอะไรแล้วนะเขามีวิธีการของเขานะาเรื่องอะไรที่มันอันตรายอย่าอย่าอาไปเพิ่งไปพึ่งข่าวกันเลย มแล้วตัวสารแล้วเขามาอยู่แล้วกลัวนะก็มีมาตลอดอ่ะแล้วมาเสร็จแล้วบางทีก็ไปไม่ได้กับตอนนี้นะก็จะไปอยู่ประเทศโน้นประเทศนี้แล้วไปได้ักี่คนนะพี่เพื่อนน้องคอนเซิร์นคอนเทนต์ต่างๆทั้งหมดอ่ะค้างกันอยู่นี้ทั้งหมดอ่ะทุกคนก็มีความหวังเนี้ไปประเทศโน้นไงใช่ไหมอ่าต่อไปฮะที่เราคุยกันเฉยๆนะเราคุยด้วยหลักการไม่ได้แก้ตัวไม่ได้อะไรทั้นนแล้วยกใจเย็นที่สุดแล้วล่ะผู้ก่านตื่นต้องยิ้ม เดี๋ยวชอบหาว่าเราหน้าง,งอหน้าเด็กใช่ไหมบางทีก็มันคิดไงไปคิดก็เลยเครียดหน่อยหน้าตาเขเครียดจริงๆก็เป็นคนใจดีดเนาะทุกคนรู้ฉันอยู่แล้วท่านนายกคะมองว่าไทยแบกรับภาระ,ละแล้วก็ความเสี่ยงจากตามแนวชายแดนมากเกินไปหรือเปล่า <c oughs> อะไรนะมองเป็นภาระ <c oughs> <c oughs> เราเราแบกรับภาระ,ะในเรื่องนี้ก็เม <c oughs> <c oughs> ื่อกี้คุณพูดอีกอย่างหนึ่งคุณถามว่าพเราจะรับหรือเปล่า ไอ้ท่านเล่นบอกท่านรับแล้วมันจะภาระต่อไปมันเป็นคําตอบอยู่ในตัวอยู่แล้วล่ะเป็นคําตอบอยู่ในตัวถ้าถามคําถามที่สองไปหาคําตอบจากคําถามที่หนึ่งมีอะไรไหมจ้ะพอแล้วก็ให้เขาปฏิบัติตามขั้นตอนตามกฎหมายแล้วผมไม่ห้ามใครไม่ได้เป็นวงเป็นห่วงโควิดนะครับมากๆที่จะเข้ามาทั้งหมด ไม่ห่วงะไรเลยมั้งแม่แงจริงก็เตียงลงมาศรามีต่างยาวหมดเียมอแ้วไปอรมณ์ยดี